Low นี่หกสิบลูเมน ทำงานช่างเบื้องหน้าเข้าไปส่องในที่มืดๆในบ้านใช้แค่นี้พอแล้ว รันไทม์หกชั่วโมงเลย กดอีกทีนึงไปเป็นแสงแดงคู่
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง เอ็กโซติก ฮอลิเดย์
สวัสดีครับ ไฟฉายคาดหัว Everbrite จากค่าย Great Star ค่ายเดียวกับเครื่องมือยี่ห้อ WorkPro บางท่านเริ่มสงสัยแล้วทำไมค่ายนี้เขาชอบใช้ไอ้กล่องสีมอมอแบบนี้นะฮะ มันเป็นกระดาษรีไซเคิลเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ทำไมเขาไม่ทำแพ็กเกจให้มันสวยงามสดใสเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเมื่อก่อนนี้ Everbrite แพ็คสวย แพ็คสวยมาก หลังจากที่เขา go inter ไปทั่วโลกแล้วเนี่ย การใช้กล่องที่เป็นกระดาษรีไซเคิลแบบนี้ทำให้เขาได้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีการค้าในประเทศใหญ่ๆ หลายๆประเทศเลย โดยเฉพาะทางยุโรปนะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เขาต้องใช้กระดาษแบบนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วต้นทุนมันก็ไม่ได้ต่างกันกับไอ้แพ็คสวยๆหรอกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างกล่องเขาก่อน ยี่ห้อ Everbrite รุ่น อี ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เอ ยู เปิดมาแล้วเป็นโบชัวโฆษณาสินค้าในเครือเขานะ Everbrite House of นี่ก็คือเป็นแบรนด์เกี่ยวกับพวก แก้วคล้ายๆไอ้แก้วน้ำที่เราฮิตกันนะ แก้วสุญญากาศอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็คือ Mossy Oak อันนี้ก็แบรนด์ Manufacturer Great Star จริงๆเขามีมากกว่านี้อีกนะฮะ ทั้ง Value Max Duratech Switech หลายแบรนด์เลยอะที่เรารู้จักกันดีอะโอ้ยคู่มืออลังการเกินเนื้อเกินตัวไปเยอะเลย ดูสเปคเขาก่อนแล้วกัน Charging ยู เอส บี Type C รุ่นนี้ออกมานานแล้วนะ เมื่อก่อนนี้มันเป็นชาร์จไมโคร ยู เอส บี แต่รุ่นนี้เปลี่ยนเป็น Type C แล้ว น้ำหนัก แปดสิบ กรัมเอง Material เป็น เอ บี เอส Polycarbonate ก็เป็นไปตามข้อบังคับทางไฟฟ้านะกำลังส่องสว่าง สองร้อยห้าสิบ ลูเมน อายุการใช้งานของ แอล อี ดี ห้าหมื่น ชั่วโมงหรือมากกว่า แบตเตอรี่ Built-in เป็น lithium polymer นะ อันนี้ผมพูดเองในคู่มือเขาไม่ได้บอกไม่ได้บอกหรอก หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมเป็นแบตเตอรี่ไซส์หนา สิบ มิล ความกว้าง สามสิบ ความยาว สี่สิบ มิล ชาร์จด้วยเครื่องชาร์จมือถืออะไรก็ได้ ที่จ่ายไฟได้ หนึ่ง แอมป์ แต่ที่ผมทดสอบก่อนหน้านี้ ทดสอบการชาร์จเนี่ยได้ไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิแอมป์ runtime สี่จุดห้า ถึง หก ชั่วโมง เมื่อชาร์จเต็ม Charging Time ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง กำลังส่องสว่างสูงสุดที่ High แสงขาว สองร้อยห้าสิบ ลูเมน ที่ Low แสงขาว หกสิบ ลูเมน runtime ที่ High แสงขาว สี่จุดห้า ชั่วโมง runtime ที่ Low หกสิบ ลูเมน หก ชั่วโมง Beam Distance ก็คือระยะส่องถึงเนี่ย ถ้าที่ High แสงขาวนี่ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ที่ Low แสงขาวก็ ห้าสิบ เมตร ดูตัวจริงกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา จริงๆมันไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันเป็นไฟฉายแนวแนวทำงานนะ หรือว่าจะใช้ไปแคมป์เดินป่าเดินเขา สี่จุดห้า ชั่วโมงนี่ก็พอ หรือ หก ชั่วโมงที่ low นี่ก็พอ หกสิบ ลูเมนเนี่ย กับไฟที่แสงประมาณนี้ มี beam พอสมควร แล้วก็มี flood ประมาณ เก้าสิบ องศานะ flood เนี่ย สวิตช์มีตัวเดียวตัวนี้ โหมดก็มีอยู่ สี่ โหมด ข้างล่างเนี่ยเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C มียางกันน้ำอะไรมาให้เรียบร้อย ตอนชาร์จก็จะมี indicator เอาเสียบชาร์จให้ดูนะนะจะขึ้นเป็นสีแดงเงี้ยเต็มแล้วเขาก็ตัดเป็นสีเขียว ชาร์จกระแสชาร์จเดี๋ยวผมดูที่มิเตอร์ตอนนี้ สี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์เต็มที่ได้ประมาณ ห้าร้อย แหละ ด้านบนเนี่ยเป็นสวิตช์กันน้ำได้พอสมควรครับ ตากฝนอะไรได้ใช้ได้อยู่ headband สายคาดเนี่ยก็เป็น elastic ปักลาย Everbrite ลงในเนื้อเลยทอขึ้นมาเป็นลายของเขาแบบนี้เลย โดยเฉพาะเลย ความละเอียดก็ไม่ได้ถึงขั้นเนี้ยบอะไรนะ ไฟฉายแนวๆใช้งานอะ แล้วตรงนี้ก็ปรับปรับก้มได้ เงยนี่เขาไม่ปรับให้เงยอยู่แล้วท่านก็เงยหน้าเอา อ่าเนี่ยแก๊ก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 ลงมา จนถึงเป็นแนวราบอย่างนี้ได้เลย อาจจะเอาไปผูกติดกับ แฮนด์จักรยาน ผูกติดกับไฟท้ายจักรยาน รัดกับเป้กับกระเป๋า เพื่อจะใช้เป็นไฟส่องสัญญาณก็ได้นะฮะ ตัวนี้ถ้าจะถอดก็ต้องถอดอย่างนี้ ถอดไม่ไม่ยากหรอก ก็ ดึงออกมาแล้วก็อย่างนี้ก็ออกแล้วแค่นี้เอง แยกไว้ก็ได้ ตรงนี้เป็นเหน็บกับเข็มขัดเหน็บกับอะไรสายเป้สายกระเป๋า ในกล่องก็ยังมีมาอีกอย่างหนึ่งสาย ยู เอส บี Type C อย่างหนาเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะ เบอร์ ยี่สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี เลยผีตะกแตนจับช้างพอสมควรเลยนะ ให้มาแบบ ยิ่งใหญ่เลย แล้วก็ได้รับมาตรฐาน ANSI เอฟ แอล หนึ่ง สองพันเก้า Standard ด้วยนะตัวเนี้ยไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นลูเมนอะไรเนี่ยตรงแน่นอนนะครับ สองร้อยห้าสิบ ลูเมน หกสิบ ลูเมนอะไรเนี่ยตรงนะลองดูโหมดเขาก่อน กดมาเนี่ยเขาจะติดที่ High แสงขาวก่อนเลย กดอีกทีก็ไปที่ Low แสงขาวเหมือนกัน Low นี่หกสิบ ลูเมน ใช้ทำงานช่างเบื้องหน้าเข้าไปส่องในที่มืดๆในบ้านมุดใต้อ่างซิงเข้าไปถอดนู่นถอดนี่อะไรเนี่ยใช้แค่นี้พอแล้วถ้าทำงานในบ้านจากประสบการณ์ก็ใช้แค่นี้แหละ High เนี่ยเอาไว้ใช้ข้างนอกได้เลย Low นี่เหลือๆแล้ว runtime หกชั่วโมงเลย กดอีกทีนึง ไปเป็นแสงแดงคู่ติดคู่แบบนี้ออกกว้างๆด้วย มีระยะด้วยนะ มีระยะยิงพอสมควรนะ ไม่ได้ว่าเป็นเป็นไฟสัญลักษณ์เฉยๆ แล้วก็อีกทีนึงก็เป็นแดงกระพริบกระพริบจังหวะเดียวไม่มีลีลาลูกเล่นอะไร เข้าไว้ติดท้ายจักรยานหรือติดเป็นฉุกเฉินระบุตำแหน่งอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ อีกทีนึงก็ดับแล้วไม่มีอะไร โหมดมีแค่นี้ดู Product Feature เขาหน่อยอถ้ากดธรรมดาเนี่ยเปิดครั้งหนึ่งติดที่ High แล้วก็วนโหมดไปสีแดง ถ้าจะปิดแบบถูกวิธีเขาเนี่ยก็คือ Long Press สอง วินาที ให้เขาดับไปอย่างนี้ ถ้าเปิดมาใหม่ ก็มาที่แดงอีกจำโหมดด้วย ถ้าเกิดเรากดทีเดียวมันก็จะไล่วนโหมดไป แล้วแต่เราถนัดเราจะปิดวิธีไหนก็ได้ หลอดผมว่าน่าจะเป็น Cree XP-E นะ ไม่ใช่หลอดจีนนะฮะอ่าลองดูแบตเตอรี่เขานิดนึงแล้วกัน ตัวนี้จริงๆผมถอดมาทีแล้วล่ะ ถอดให้ดูก็ไขเกลียวปล่อย สี่ ตัวแบบนี้นะครับ ออกแบบมาให้มันกันน้ำพอสมควรด้วย ไม่ได้หมายถึงว่าเอาลงไปใช้ใต้น้ำนะ แต่ว่าใช้ตากฝนน้ำตกกระเด็นนั่งเรือล่องแก่งอะไรพวกนี้นิดหน่อยๆอย่างเงี้ยได้นะครับ เปิดออกมาก็จะพบแบตเตอรี่เขาอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาจะมีกาวติดมากาวสองหน้าบางๆติดมาแต่ผมแกะออกมาทีแล้ว ที่เป็นคราบเลอะๆเนี่ยนะจริงๆมันไม่เลอะหรอก แต่มันเลอะเพราะว่าผมไปแกะกาวออกเพื่อจะอ่านเอาตัวเลขตัวนี้มาโชว์ให้ท่านผู้ชมดู แบตเตอรี่ใช้อย่างดีเลยของ แอล เอ็น แบตเตอรี่ หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ นั่นเอง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์แบตดีแบตแท้ ปีผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ดูแผงวงจรเขาเลย โค้ดอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีเกลียวปล่อยอีก สอง ตัว ถ้าจะถอดเปลี่ยนแบตเนี่ย เราต้องบัดกรี เราก็ต้องถอดตัวนี้อีก สอง ตัว เวลาถอดท่านต้องระวังนะ เพราะว่ารุ่นพวกนี้แบตเตอรี่เขาไม่ได้ใช้เป็นซ็อกเก็ต เสียบมาเราไม่สามารถที่จะถอดแบตเตอรี่ออกได้ แต่ว่าเขาจะป้องกันการช็อตการอะไรมาดีเลยล่ะ ตรงนี้เขาจะเคลือบมา ดีมากๆ วงจรมาตรฐานมากๆ มี heat sink พอร์ต Type C นี่ใช้อย่างดีเลย พวกอุปกรณ์ Surface Mount นี่ก็ใช้อย่างดี พูดถึงอุปกรณ์แล้วก็อยากให้ท่านดูอุปกรณ์ดูชิ้นส่วน component เขาเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ราคาตั้งเขา สองร้อย กว่าบาท ซึ่งบางท่านบอก เฮ้ย แพงนะเนี่ย ราคานี้ไปซื้ออย่างรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอ่ะ ก็ สองร้อย กว่าบาท แต่ว่าอันนั้นได้แบบมี sensor มีลูกเล่นมีอะไรเยอะกว่านี้ด้วยนะ อันนี้ไม่มีลูกเล่นอะไรมากเป็นไฟเน้นทำงานจริงๆ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ จะว่าแพงไหม บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยแพง แต่ผมก็ให้ดูแล้วนะ ท่านก็ตัดสินใจดูแล้วกันว่ามันถูกหรือมันแพงอย่างไร เวลาเปลี่ยนแบตแบตกีสองขั้วนี้นะครับ ดำแดง ดำลบแดงบวก ตัวนี้ก็คือสวิตช์เนี่ยกดสวิตช์ก็ติด สวิตช์ก็ติดเลยเนี่ย component ชิ้นส่วนงานประกอบอะไรพวกนี้ถือว่าได้มาตรฐานแหละ เพราะไม่งั้นเขาส่งขายไม่น่าจะได้ทั่วโลกขนาดนี้เนาะ โคมเป็นพลาสติกชุบ ไม่ใช่เป็นโคมอลูมิเนียม ท่านที่เป็นนักแคมป์นักเดินทางอะไรก็ติดกระเป๋าเดินทางเอาไว้ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แพงไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมาย แล้วการชาร์จมันก็ไม่ได้เป็นภาระอะไรนะครับ มาจากโรงงานเนี่ยแบตเตอรี่เขาชาร์จมาให้แล้ว ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากจะไม่ถึงอาจจะ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ตอนที่กำลังชาร์จ charging red light เต็มชาร์จเต็มแล้วเป็นเขียว charging time ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์ของเราอะนะ สรุปว่า Everbrite ตัวนี้เป็นไฟ Work Light ที่เหมาะกับการใช้งานทำงานจริงๆ เขาออกแบบมาให้ หกสิบ ลูเมนเนี่ยใช้เป็นหลักมากกว่าเลย ท่านอาจจะเปิดค้างไว้ที่ low อย่างนี้ก็ได้ ถ้าใช้งานในบ้านในการทำงานทั่วไปนะเวลาปิดค้างก็กด แป๊บหนึ่งให้มันดับสองวินาทีแบบนี้ เปิดมาอีกทีเขาก็ยังติดอยู่ที่ low ไม่ต้องไปวนไปอะไรแล้ว เป็นตัวที่น่าใช้วัสดุอะไรตรงตามสเปคทุกอย่าง ไปดูแสงกันสักนิดก็ได้นะ ไหนๆก็รีวิวไฟฉายแล้ว จะยากดีมีจนถูกแพงไงแล้วก็ดูแสงกัน ลองมาชมแสงของ Everbrite ระยะ ยี่สิบห้า เมตร จากตรงระเบียงที่ผมอยู่เนี่ยไปถึงตรงต้นไม้ใหญ่ที่เราใช้ทดสอบไฟฉายกันประจำเนี่ยนะฮะ นี่เปิดที่ High แน่นอนกำลังพอดีพอดีถ้าตรง spot นะฮะแต่ว่าตรง spill นี่ก็จะจางไปหน่อยโอเคเลยนะสำหรับ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ย อันนี้ ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตร ต่อไปประมาณ สี่สิบ เมตร สี่สิบ เมตรยังใช้ได้อยู่ตรงนี้ สิบห้า เมตรนะฮะตรงโต๊ะสนามเนี่ยนะไปตรงนู้น ตรงนู้นก็ประมาณ สี่สิบ เมตร ก็จะเห็นว่ายังได้อยู่ แต่ถ้าเป็น low ล่ะ low เนี่ยก็ได้ประมาณนี้ฮะไม่เกิน สิบ เมตรอันนี้คือระยะ สิบ เมตรนะฮะสิบสอง เมตร สิบ เมตร สิบสอง เมตร สิบห้า เมตรพอไหวไหมสิบห้า เมตรก็ยังพอเห็น นะแต่ว่า High ดีกว่า ลองดู High อีกทีนะ High นี่ สบายๆเลยนะครับสำหรับ ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยกำลังสบาย เพราะฉะนั้นเอาไปใช้งานแคมปิ้งงานเดินทางได้นะตัวนี้บอกเลยว่าใช้ได้สบายๆ แบตอึดดีด้วยนะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอม เรามาดูแสงภายในห้องเปิดที่ High แสงขาวเนี่ย จะพบว่ามันสว่างมากไป อันนี้คือระยะ เจ็ด เมตร ตรงกลางตรง spot กลางเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย ดูจ้ามากเลยนะ ลองมาดูที่ระยะประมาณ ห้า เมตรนี่ยิ่ง over มากไปเลย ถ้าใช้ในอาคารในห้องเนี่ยเหมาะที่สุดก็คือใช้แค่ low นี่แหละครับ หกสิบ ลูเมนเนี่ยกำลังดีแล้วทำงานช่างในบ้าน เปิดฝ้าขึ้นไปส่องหาสายไฟขาดมุดใต้อ่างซิงค์เข้าไปหาจุดรั่วของน้ำหรือว่าทำงานในบ้านทั่วๆไปเนี่ย spot ก็ไม่ over อ่ะทีนี้ดูแสงแดง ระยะ ห้า เมตร เจ็ด เมตรนี่ก็เดินได้เลยนะฮะไปไหนมาไหนได้เลยถือว่าถ้าเอาไปแคมปิ้งในป่าเนี่ยแสงแดงเนี่ยก็จะป้องกันการรบกวนของพวกแมลงต่างๆได้ดีมากเลยนี่เป็นแดงกระพริบก็มีระยะเท่าๆกันกับแดงธรรมดาเพียงแต่ว่ามันกระพริบเท่านั้นเอง จังหวะของการกระพริบก็จะประมาณนี้นะครับก็ แต่ถ้าจะเอาเป็นแนวแนว feature เนี่ยผมยังเชียร์ไอ้เจ้าตัว Wasan นี่ Wasan เนี่ย component ข้างในจะสู้ตัวนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่า Wasun นี่มัน เกือบเกือบสามร้อยนะสองร้อยไปปลายแต่ว่ามี sensor แล้วก็มีฟังก์ชันประมาณสองร้อยยี่สิบบาทถ้าจะซื้อตัวนี้รอจังหวะที่เขาลดราคาเพราะผมเห็นเขาลดทุกเดือนแหละลดลงมาแล้วเหลือร้อยไปปลายนะช่วงที่เขาลดราคาเนี่ยไม่ว่าจะ สิบสองจุดสิบสอง สิบสามจุดสิบสาม อะไรก็นั่นก็ลองเลือกดูแล้วกัน